สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่สมุทรสงคราม
บ้านลูกค้า
บ้านลูกค้า
ที่สมุทรสงครามครับผม
งานนี้เพิ่งทำจบไปนะครับ เป็นโรงปลูกไม้น้ำ
อ่ะ
ไม้ที่เลี้ยงในในน้ำอ่ะ
ไม้ที่เลี้ยงในตู้ปลา
อ่าไม้เลี้ยงตู้ปลาเขาเลี้ยงขายอยู่
ใช่ใช่ ใช่เลี้ยงขายอยู่
มาหลายปีแล้วจะเห็นไอ้ตรงเนี้ยเล็กๆเนี่ยเป็นโรงเก่าครับเป็นเป็นโรงที่ลูกค้าทำไว้เองทำเงินมาให้ลูกค้าหลายหมื่นหลายแสนแล้วแหละแล้ว
โรงเก่าครับ เขาก็เลยขยายเหมือนเดิม
ขยายมาเป็นโรงนี้สี่คูณสี่เมตรก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยครับ
คูณสี่เมตร
พร้อมพัดลมระบายอากาศสองตัว
โรงนี้ก็จะสเปคง่ายๆแล้วเป็นหลังคาพลาสติกข้างๆมุงล้วน
อืม หลังคาพลาสติกด้านข้างมุ้งล้วน อันนี้โรงแบบ basic มาตรฐานที่เราใช้ปลูกพืชทั่วไป
ใช่ไม่ติ ก็แค่เพิ่มพัดลมมาสองตัว
อืมพวกเราสองตัว
ใช่ลืมไปผมมีวิ่งรางบนให้เขาด้วย
อืม อ่า ใช่โรงนี้ลูกค้าเขา request เป็นรางที่จะวิ่ง อืม
นี่นี่ใช่
เนี่ยครับ เพื่อเตรียมไว้สำหรับเดินในระบบพ่นน้ำพ่นหมอก
ใช่แบบพ่นละอองน้ำเพราะไม้น้ำพวกนี้ต้องใช้ความชื้นสูงแต่ต้องไม่ร้อนก็เลยเป็นมุงล้วนแล้วติดพัดลมระบายอากาศเพื่อให้ไม้น้ำไม่ร้อนแต่ต้องความชื้นสูงก็คือพ่นน้ำอัดเข้าไป
อืมสูงใช่ อืม ใช่ เข้าไปให้มัน
ชื้น
ชื้นใช่ ตัวนี้ก็เป็นติดตั้งบนพื้นปูนเนาะวันเดียวเสร็จ
ครับผม
นี้ก็สำหรับปลูกไม้น้ำ จริงๆจะเป็นไม้น้ำไม้ไหนก็มันอยู่ที่ว่าชอบแสงชอบอะไรมากยังไงมากกว่า
ใช่
เราสามารถมาเลือกสเปคได้ อันนี้คือเป็นตัวอย่างคือสมมติลูกค้าจะให้เราเสริมอะไรเพิ่มให้เออทำจุดยึดตรงนี้ทำจุดยึดตรงนั้นหน่อยใช่แจ้งได้หมดเลย
ได้ บอกได้หมดเลยใช่ จะบอกเลยว่าจะวิ่งกี่เส้นระยะเท่าไหร่
อืมใช่จะเอาไว้ทำอะไรนะยก
จัดไว้ได้ใช่เท่าไหร่
แขวนลูกมะพร้าวลูกเมลอนหรือเปล่าอะไรนู่นนี่ทำได้หมดเลย
เมลอนใช่ จะได้เตรียมขนาดเหล็กให้ถูกต้อง
อืมใช่ครับยังไงก็ลองปรึกษามาได้นะครับ ถ้ามีสนใจที่จะทำโรงเรือนที่ contact ด้านล่าง ก็วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วย
กดกระดิ่งเหมือนเดิมครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ